สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ IT24 ชั่วโมง
On Radio
พบกับผมเฮง วิชัยครับ
แล้วก็ป้อม ภาวุธครับ
ครับป้อมครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะก็จะเป็นวันสำคัญนะ
ครับ
ประเพณีปีใหม่ของไทยนะ
วันเชงเม้ง
ไม่ใช่ครับเชงเม้งเลยไปแล้วเลยไปแล้วเลยไปแล้ว
ไม่ใช่เชงเม้งอีกแล้ว <laughs> โอเค
<laughs> นะฮะ
ใช่ใช่เชงเม้งเพิ่งเลยไปครับครับผมครับ
ถูกต้องเห็นใครไปจุดประทัดแล้วก็โอ๊ยกลัว
โอ้ยใช่เลยครับ ผมเองเลยครับพี่
<laughs> เหรอครับ
<laughs> ครับ
<laughs> แต่ว่าวันสำคัญของคนไทยนะฮะก็คือเทศกาลสงกรานต์โอ้หยุดกันหลายวัน
ครับ อ้าว ถือว่าเป็นปีใหม่ประเทศไทย
ใช
นะครับ และเป็นวันที่ช่วงเวลาที่คนไทยได้พักผ่อนกันยาวๆเลยนะครับพี่
่ ต้อง ต้องครับ
พี่ไปไหนครับ
พี่เฮงอยู่บ้านครับ
เป็นคำที่ทักติดปากกันนะพี่
ใช่ครับ
สงกรานต์ไปไหนครับ
ครับอยู่บ้านครับ <laughs> เพราะว่า
อยู่บ้านเช่นกันครับ ใครที่ผมนี่ใครจะออกไปทำไมวะนี่
มีครับมีคือถามว่าหลายคนเนี่ยจากบ้านเกิดมาทำงานในเมืองหรือทำงานห่างไกล
ใช่ไหมฮะ ครับ อืม
ปีหนึ่งครั้งก็เหมือนกับว่าเราตรุษจีนเนี่ยใช่ไหมฮะก็ต้องเจอญาติพี่น้องพี่น้องคนไทยก็กลับไปต่างจังหวัด
อ๋อโอเค อืม ใช่ แต่
แล้ว เส้นทางไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้ตะวันออกตะวันตก
ครับ อืม
ติดมากจุดๆๆติดมากเหลือเกินนะฮะ
อืม อื้อฮือติดแบบ
ฮะ <chuckles> อย่างนั้นเลยทีเดียวโอ้โฮเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าหากว่าใครที่จะวางแผนเดินทางใช้ชีวิตท่องเที่ยวหรือทำอะไรก็แล้วแต่
กระจุยกระจายมากเลยครับครับผม ครับ
ในเทศกาลนี้
ครับ
อย่าลืมใช้ไอทีนะ
ช่วยได้เยอะเลยนะครับพี่
อืม ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบอยู่ๆปุ๊บ อุ๊ย ทำไมจะไปเที่ยวแล้ว ขับดุยออกไปเลย
โอ้ติดอยู่อย่างนั้นนะครับ
โอ้ ใช่ครับ ก็คือสามารถใช้ไอทีมาเป็นเครื่องมือในการช่วยวางแผน
นะฮะ อืม
ในการเดินทางในการใช้ชีวิตในช่วงสงกรานต์ได้ดีมากเลยนะครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปแนะนำว่าคุณจะปกป้องทรัพย์สินของคุณโดยเฉพาะบรรดาอุปกรณ์ต่างๆจากน้ำได้อย่างไรเนี่ย
ครับ ครับ
เรามาว่ากันก่อนว่าก่อนจะไปไหนเส้นทางอย่างไรต้องสำรวจก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับแอปที่คนใช้กันเป็นประจำก็คืออย่างเช่นใช้ Google Maps นะครับในการวางแผน
Google Maps ใช่ครับ ไม่ว่าจะไปไหนก็ตามแต่
ใช่ ผมเองเนี่ยบางทีต้องบอกเลยครับว่า พอถึงเวลาปุ๊บ อุ๊ย อยากจะลงใต้
โอ้ลงไปทั้งพือ
เส้นทางก็ลงใต้มันก็มันมีเส้นทางเดียวนะ
<laughs>
<laughs> มันก็มีเส้นทางเดียวใช่ไหมพี่
ครับ
เราก็ขับไปติดอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ
ซึ่งเดี๋ยวนี้จริงๆเนี่ยถ้าเกิดถามว่าเราใช้ Google Maps นะครับใช้แอปแผนที่เข้ามาช่วยดูปุ๊บเนี่ยบางทีมันมีเส้นทางรองนะครับพี่
ครับ ใช่แล้วครับ
ที่สามารถขับหลบไปหลบมาได้
ใช่แล้วครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ล่าสุดครับก็คือแผนเขาเรียกแผนที่ทั้งหมดเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ารายงานการจราจรด้วย
Real time เลย
ใช่ครับ ลงไปถึงเท่าที่ผมดูเนี่ยหัวหินประจวบเนี่ย
ครับ อา
น่าจะถึงภาคใต้เลยนะพี่
ครับ
เห็นเลยครับว่าเขียวแดงเหลือง
อืม
ถ้าเกิดเขียวนี่คือโอ้ยโล่งสบาย
ครับ
เหลืองนี่คือหนึบๆแล้ว
อา
แดงนี่แดงมีหลายแดงนะพี่แดงอ่อน
ครับ โอ้โฮ
แดงจี๊ด แดงจ๊าด <laughs> มีหลายอันนะครับ
<chuckles> ครับ แนะนำว่าให้หุงข้าวเผื่อไว้เลยนะ
<laughs> ใช่ครับฉะนั้นถ้าเกิดเจอแดงๆผมแนะนำเลยครับว่าอาจจะเริ่มหลบเลี่ยงในเส้นทางนั้น
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่ามันแม่นยำมากนะครับ
ดีมาก ใช่
ฉะนั้นคำแนะนำครับว่าก่อนออกเดินทางแนะนำให้ดาวน์โหลด Google Maps ก่อน แล้วก็ลองเปิดดูเส้นทางที่เราจะไปก่อน
อืม ครับ
นะครับ
ครับก็ถ้าหากว่าวิธีแก้ปัญหายังได้ผลไม่ต้องกลัวรถติดนะครับคือเดินทางก่อนที่ชาวบ้านเขาจะไปแล้วก็กลับก่อนที่ชาวบ้านจะกลับ
ครับ ใช่ครับ ซึ่งเขาก็จะออกเดินทางพร้อมกับเราเหมือนกัน <laughs> ทุกคนก็จะหลบ
<laughs>
ไปเจอกันพอดี
อันนี้วางแผนกัน
ครับผม
อันดับแรกก็คือในส่วนของ Google Maps เนี่ยใช้ให้เป็นประจำเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ครับ ต่อมาครับถ้าหากว่าหลายคนวางแผนจะไปท่องเที่ยวอะครับ
ครับ
ก็จะต้องรู้ใช่ไหมครับว่าจังหวัดไหนมีอะไรน่าสนใจ
ใช่ ใช้อะไรช่วยดีล่ะพี่
อืม ใช้อะไรช่วยเหรอครับ จริง ๆ แล้วมันก็จะมีเว็บท่องเที่ยวที่เขาแนะนำกันมากมายนะ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ไปดูสิอยากไปจังหวัดไหนล่ะ
จริงๆผมแนะนำอันนึง
จะขึ้นเหนือลงใต้
ก็คือบางทีเว็บท่องเที่ยวปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวนี้หลายๆคนชอบใช้ผมว่าหลายๆคนเป็นท่าไม้ตายเลย
อา
เช่นจะไป ภูเก็ต
อา
เที่ยวภูเก็ตรีวิว
ครับ อา อ๋อ แน่นอน
เที่ยวภูเก็ตพันทิป
อา
แล้วมันก็ออกมาฟืดๆเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะครับแต่ผมที่ผมใช้เนี่ยบางทีก็จะมีแอปที่ผมใช้ประจำก็คือชื่อว่า Trip Advisor
อืม
นะครับเคยแนะนำไปในรายการแล้วนะครับถ้าเกิดลองไปเปิดแอปให้ดูนะครับมันจะบอกนะครับว่า
เจอได้ใช่
top นะครับสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
สถานที่กินโรงแรมไหนเนี่ยมีการจัดอันดับไว้หมดเลยทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยครับ
อืม ครับ พูดถึงโรงแรมก็อย่าลืมจองล่วงหน้าด้วยนะ เพราะว่าจ่นบัดนี้ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้จองไว้
ใช ครับ
กางเต็นท์
เออ
นะครับ
ก็คือกองเต็นท์ข้างถนนเลย <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ต้องไปหาทำเลดีๆอาจจะอย่างงั้นจริง
ครับผม
ๆ นะครับ
ทีนี้บางคนที่ชอบบินครับ
ครับ
มันมีผมมีแอปแนะนำก็คือบางคนโอ้ชอบบินเลยครับแต่ปรากฏ
อืม
แหมจะจองสายการบินอะไรดี
นั่นไง
นะครับบางทีสายการบินบินตรงๆเนี่ยมันอาจจะไม่มีนะครับ
ครับ อะฮะ
ก็จะมีแอปที่ชื่อว่า Sky Scanner
ครับ
เป็นแอปที่สามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งและบอกเลยครับว่าเราอยากบินไปเมืองไหน
อืม
ทั่วโลกเลยครับมันจะบอกเลยครับว่าสายการบินไหนที่มีตั๋วถูกที่สุดให้คุณเลือกได้เลยครับ
ครับ อยากได้สายการบินที่เดินทางด้วยความปลอดภัยที่สุด
นะครับงั้นก็
ครับ อา ก็เลือกเอา
<laughs> โอเคครับผมครับ
ก็เลือกเอา <chuckles> เพราะฉะนั้นจะเดินทางด้วยอะไรก็แล้วแต่
โอเค ครับ
มีเครื่องไม้เครื่องมือให้คุณได้ใช้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ เอาล่ะ ถัดจากนี้มาเรื่องสำคัญในวันสงกรานต์
ครับ
วันที่ 13 นี่ถือว่าเป็นวัน เขาเรียกวันผู้สูงอายุแห่งชาติด้วย
ครับผม
นะครับ พวกเรานี่ยังไม่เข้าขั้นนี้เนาะ
ยังครับพี่
ยังนะครับ อีกไม่นาน <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะเต็มไปด้วยความสนุกสนานนะฮะก็จะมีการรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่
ผมมายังครับพี่ <laughs> ครับ ผมบอกได้เลยครับว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงที่มีสถิติสูงสุดเลยครับว่าเป็นช่วงโอกาสที่โทรศัพท์พังมากที่สุดครับ
ครับ ใช่แล้วครับ
ครับผม
นะฮะ ก็จะเป็นการทำยอดขายหลังจากนั้นอีกพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับครับผม
ทำไมครับ คือเขาไม่เอาใจใส่ หรือเขาเอาไปด้วย หรืออะไรยังไงเนี่ย
ผมว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้วางแผนแล้วก็ไม่ได้เผื่อถูกไหมฮะอยู่ๆปุ๊บเอ้ยมีคนมาสาดน้ำแล้วบางทีเขาไม่รู้ว่าเรามีโทรศัพท์ติดตัวอยู่
โอ้ นะ ใช่ครับไม่รู้หรอก
ถูกไหมครับบางทีก็กระโดดไปเล่นเนี่ยเขาเลยลืมไปว่าโทรศัพท์มีอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ
นะฮะต้องบอกว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้
อืม
มีความสามารถกันน้ำได้ด้วย
เหรอครับ
นะครับอย่างเช่น หลายๆแบรนด์นะครับตอนนี้ก็เริ่มมีความสามารถคุณอาจจะเคยได้ยินคำว่า
ครับ
IPS
เออ IP
นะครับ จะถามคำแปลผมไม่รู้นะฮะนี่จำไม่ได้นะครับ
ดีมากครับครับ
ก็คือเป็นมาตรฐานการกันน้ำได้ด้วย
ครับ
ว่าสามารถกันน้ำได้บางทีเอาไปจุ่มน้ำได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็แต่ไม่ใช่ไปแช่นานๆนะครับจุ่มแป๊บๆนึงแล้วออกมานะครับ
โอ้ <chuckles> อา
ซึ่งอันนี้เนี่ย จำลองสถานะคือการตกส้วม
โอ้แบบนั้น
บุ้มปุ๊บแล้วก็หยิบขึ้นมาทันที
มีสถิติบ่อยครับอา
<laughs> นะครับใช่ครับนั่นคือโอกาสการตกสูงสุดซึ่งก็จะสามารถกันน้ำได้ระดับหนึ่งอันนี้รุ่นใหม่ๆนะฮะแต่ถ้าเกิดรุ่นเก่าๆก็ระวังหน่อยแล้วกัน
อ๋อ ครับ อา ครับเพราะฉะนั้น
ทำไงดีครับพี่
วิธีที่ดีที่สุดก็คือไปหาซองกันน้ำมานะครับแล้วก็ใส่แล้วอย่าลืมรูดซิปเขาด้วยนะไม่ใช่ว่าเปิดเอาไว้เทลงมาแช่เลยนะครับอันนั้นนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ <laughs> ใช่ครับผม หรือไม่ง่ายสุดครับ ไปซื้อถุงไอ้ถุงน้ำเย็นนะพี่ถุงใส่พวกน้ำอะฮะ
อา ครับ
แล้วก็มัดไว้มัดถุงพลาสติกไว้
อ๋อ อะฮะใส่ถุงพลาสติก <chuckles> อันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกัน
แล้วก็พกไว้ใช่ครับอันนั้นนะครับ ใช่ครับหรือถ้าดีสุดคือไม่ต้องเอาไปครับ
เออจริงๆนะไม่แนะนำนะครับถ้าหากว่าไม่จำเป็นจริงๆถ้าจำเป็นท่านก็ต้องระวังด้วยแล้วมันไม่ใช่ว่าจะเปียกน้ำอย่างเดียวมันอาจจะมีโอกาสหาย
ครับผม ครับ ครับ ใช่แล้วถ้าเกิดมันพังทีนะพี่
ถูกต้องครับ
โอ้โหซ่อมแพงนะพี่
มากเลย
ครับผมแล้วก็ต้องบอกครับว่าโดยเฉพาะค่ายมือถืออย่าง
นะครับ
iPhone เนี่ย
อา
พี่เคยโดนน้ำไหมฮะ
อืมไม่ครับระวังมันมากเลยครับ
ไม่เคย ต้องบอกว่า iPhone เนี่ยไอ้ตรงช่องที่เป็นแจ็คที่เอาไว้เสียบหูฟังเนี่ย
ครับ
มันมีแผ่นอันนึงติดอยู่ในช่องนั้นนะครับ
โอ้
ถ้าเกิดลองส่องดูนะครับ
ครับ
คือถ้าเกิดไม่ได้ก็ตามที่ไอ้เครื่องนี้มันลงน้ำเมื่อไหร่นะครับแผ่นนี้มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเป็นชมพูชมพู
อา ครับ
นั่นหมายถึงเครื่องนี้ตกน้ำแล้วคุณบางคนบอกโอ๊ยไปตกน้ำแบบเฮ้ยเครื่องผมเสียขอ
อ๋อ
turn เปลี่ยนได้ไหม
อา
ช่างเปิดปุ๊บรู้เลยอย่ามาหลอกฉันเครื่องแกตกน้ำจริงๆนะครับ
แนว อา <chuckles> เห็นไหมครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดตกน้ำทำไงดีพี่เคยมีประสบการณ์ไหม
ครับอันนี้ฟังเขาเล่ามานะครับตกส้วมยิ่งไม่เคยใหญ่เขาบอกว่าเอามาสะบัดเอามาตากให้แห้งแล้วก็ไปแช่ในถังข้าวสาร
ครับ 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 ครับปิดต้องปิดเครื่องก่อนพี่
ชอบแนะนำแบบเนี้ย ต้องปิดครับ
พอเสร็จปุ๊บอย่างแรกคือถอดแบตครับ
ครับ
ฉัน iPhone เนี่ยมีแบตอยู่ในคุณต้องเคาะแล้วก็แบตมันออกมา
พัง
มาพังไม่ใช่โอเค
มันไม่ได้เลยนะครับเพราะ
ครับก็คือปิดเครื่องก่อน
อาปิดเครื่องก่อน
นะครับเพราะถ้าเกิดมันยังเปิดอยู่มันอาจจะลัดวงจรได้
ครับ ใช่ครับ
จากนั้นผมเองเหมือนกันครับก็คือแช่ข้าวสาร
เหรอครับ
ทำไมข้าวสารครับพี่
ทำไมข้าวสารมันดูดความชื้น่
ใช
นะครับแล้วถามว่าพอแช่แบบนี้ปุ๊บเนี่ยป้อมเอาข้าวสารไปหุงต่อไหมครับ
ก็ไปหุงต่อ
หุงต่อนะ <laughs> ดีมาก
<laughs> กินไปมีประจุไฟฟ้าอยู่นี่เลยครับผมครับ
<laughs> เออแต่ว่าเขาแนะนำครับพอทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยรีบเอาเข้าศูนย์ดีกว่า
ครับ
นะครับมั่นใจกว่า
ศูนย์ก็บอกว่าโอ้
อืม อา <laughs>
มันเป็นแถบสีแดง <laughs> ค่าซ่อมเปลี่ยนบอร์ดอีก
แหม
20,000
นะ
ซื้อใหม่ดีกว่าบางที
ซื้อใหม่ดีกว่าซื้ออีกแล้ว
นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ราคามันถูกลงไปเยอะนะครับฉะนั้นใช้คุ้มค่าดีกว่าถ้าเกิดซื้อมา
ใช่ครับ ถูกต้อง
20,000 แล้วคุณใช้โทรอย่างเดียวส่ง SMS นะครับอย่าไปใช้มันเลยซื้อเครื่องถูกๆใช้เลยครับนะฮะ
อา ใช่ ถูกๆเดี๋ยวนี้ไม่กี่ทาง
ครับผม
ไม่กี่พันเองนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสงกรานต์แบบนี้ไม่ว่าท่านจะใช้อุปกรณ์ไอทีอย่างไร
ครับผม ครับ
ท่านจะต้องระวังเพราะว่าถ้าหากว่ามันเสียหายไปปุ๊บก็แทนที่เราจะได้ใช้ต่อนะซื้อมาไม่เท่าไรยังผ่อนไม่หมดเลย
ครับ ใช่ครับและเช่นนึงครับคุณจะไปสาดน้ำใคร
ก็ ครับ
ดูเขาก่อนนะครับว่าเขามีมือถือเขาเตรียมพร้อมหรือเปล่า
ครับ โอ
ไม่ใช่ไปสาด้โครมปุ๊บตายแล้วโดนกลายเป็นภาระต้องไปจ่ายเงินเขาอีกฮะ
ยุ่งเลย เออๆของพวกนี้ต้องระวังด้วยนะครับอยากจะให้ปีใหม่ไทยนั้นเป็นปีใหม่ที่มีความสุขนะครับเช่นเดียวกันนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวพบกับ IT24 ชั่วโมง on radio ได้ใหม่
ครับสวัสดีปีใหม่ซินเจียยู่ไม่ใช่นี่พี่ไม่ใช่ครับแล้วครับ
สัปดาห์หน้าวันนี้ <chuckles> ไม่ใช่ครับ <chuckles> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ